สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมเข้าไร่นะคะ ว่าจะพามาดูพืชชนิดหนึ่งค่ะ ที่คนแถวนี้เขาปลูกกันนะคะเพื่อนๆจ๋าซึ่ง เขาเอาไว้ทำน้ำตาลนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นพืชคล้ายๆผักกาดนะคะ แล้วก็หัวเขาคล้ายๆ หัวไชเท้านะคะเพื่อนๆจ๋า หมู่บ้านเรานะคะจะนอกจากข้าวโพดแล้วนะคะ โซจา <laughs> ไม่ใช่โซจาค่ะ นอกจากข้าวโพดถั่วเหลือง แล้วก็จะเป็น betterave นี่แหละค่ะที่เขาปลูกกันเยอะนะคะ นอกนั้นก็จะประปรายก็เป็นพวกแอปเปิลมั่ง เป็นพวก มันฝรั่งบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ที่เน้นๆเลยก็คือข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นไร่ betterave เนาะ เป็นไร่ของเพื่อนบ้านจ้ะพวกเราไม่ปลูก betterave ค่ะ เพราะว่า บ่มีเครื่องจักรในการ เก็บเกี่ยวนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นไร่ betterave ของเพื่อนบ้านค่ะ จะเป็นหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ภูเขาไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวพามาดู betterave ใกล้ๆจ้ะ วันนี้ฝนดี ปีนี้ฝนดีนะคะ betterave ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ betterave ใช้ทำน้ำตาลค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดูก้านเขา ใบเขาคล้ายๆ ผักกาดขาวบ้านเรานะคะ หัวเขาจะประมาณนี้เนาะหัวใหญ่ๆเหมือนหัวไชเท้า แต่ว่ามนๆนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ลำต้นเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ปูไม่อยู่ใหม่ๆ ปูก็นึกว่าแต่ผักกาดจ้ะ ปูก็เลยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแข็งนิดนึงเนาะ เห็นผักแล้ววิ่งเข้าใส่นะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะ หัวใหญ่มากปีนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ประมาณนี้เนาะ เอาไปทำน้ำตาลค่ะ ไม่ค่อยหวานมากหวานโดดเหมือน บ่ค่อยหวานโดดเหมือนต้นอ้อยบ้านเราล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า อ้อยบ้านเราหวานกว่าเนาะ อันนี้ก็หวานเหมือนกันค่ะ แต่หวานไม่แรงมากค่ะเพื่อนๆจ๋าดูค่ะ ดูกอเขาค่ะยังใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า ถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะดูหัวเขาค่ะ เบทาฟ งามงามค่ะปีนี้เพราะว่าฝนตกดีค่ะชาวบ้านเขายังไม่ได้รดน้ำสปริงเกอร์เลยค่ะปีนี้ค่ะ เพราะว่าฝนดีเนาะตกลงมาเรื่อยๆนะคะเลี้ยงเขาเรื่อยๆเนาะ คลิปนี้ลาไปด้วยภาพไร่เบทาฟค่ะเพื่อนๆจ๋าส่วนนู้นก็จะเป็นต้นมูถาก ดอกสีเหลืองๆนะคะที่ปลูกเก็บมะดองนะคะเพื่อนๆจ๋า ไร่ตรงนั้นก็จะเป็น เมื่อก่อนเขาปลูกข้าวบาเล่ข้าวโอ๊กนะคะเขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะไถจ้ะ แล้วเขาจะปลูก มูถากนะคะ คล้ายๆปอเทืองบ้านเรานั่นแหละจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดจ้ะ อันนี้ซ้ายมือก็จะเป็นไร่ข้าวโพดของครอบครัวเราค่ะเพื่อนๆจ๋า เริ่มแก่แล้วจ้ะ เริ่มแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวดอกมูถากเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวปูจิมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ปอเทืองฝรั่ง <laughs> ขออนุญาตเรียกว่าปอเทืองฝรั่งค่ะ เนี่ยค่ะต้นเขาน้อยๆอยู่จ้ะ โอเคคลิปนี้ลาไปด้วยภาพ ชนบทฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า